ครับ สวัสดีครับอาจารย์ภูนะครับ วันนี้ก็จะมาขอแนะนำตัวโปรแกรม Rhino นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าไอ้โปรแกรมตัวเนี้ยมีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับโปรแกรม Rhino นะครับก็เราจะเน้นการใช้สร้างรูปทรงที่เป็น curve นะฮะคือรูปทรงที่มีส่วนโค้งเว้าสูงนะครับ แล้วก็เน้นการใช้ NURBS Modeling นั่นเองนะครับ Rhino เนี่ยนะครับก็เหมาะสำหรับการทำนะครับเอ่อ Architecture diagram หรือว่า Design Process ต่างๆนะครับ เพราะว่า Rhino เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษในการสร้างรูปทรงได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสาธิตการทำนะครับ การทำ Product Design หรือ Architecture นะครับ หรือว่างานต่างๆนะครับที่ใช้ Rhino โปรแกรมนี้ในการสรรสร้างงานนี้เองนะครับ
Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love me. I could be the rain in your desert sky. I can be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love me. 'Cause how you love me.
Names are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold. When your dreams all fail and the ones we hail are the worst of all and the bloods run stale. Don't wanna let you down, but I am hellbound. Oh, this is all for you. Don't wanna hide the truth. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come. This is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Don't get too close. It's dark inside. It's where my demons hide.
ครับก็สำหรับผู้ที่เรียนจบคอร์ส Rhino นี้ไปแล้วนะครับ ก็สามารถนะครับนำศักยภาพโปรแกรมนี้นะครับไปใช้นะครับสรรสร้างงานนะครับในการในสายอาชีพของตนให้ดีมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับสำหรับนักศึกษาด้วยก็ตามนะครับที่ที่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะครับหรือมัธยมก็สามารถนำโปรแกรมนี้นะครับไปช่วยสรรสร้างงานตามสายวิชาของตนได้นั่นเองนะครับ
I was running on an empty heart, not a trace of gasoline. Mm, trying to dim every Single spark that could hurt, that could burn all of me. Like a soldier on the battleground, lying wounded on the field. I was fighting along with a broken sword. Now I'm caught in a war with no shield.
We could drive the words we say, every single line.
ครับก็สำหรับผู้ที่เรียนจบคอร์สนี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ คงจะถามถึงเรื่องรายได้นะครับ ก็ถ้าเกิดเรามีความชำนาญด้านโปรแกรมนี้นะครับ ก็สามารถนะครับนำไปพัฒนานะครับสายอาชีพของตนนะครับ ให้มีรายได้สูงมากขึ้นนะครับ ถึง สามหมื่น ขึ้นไปได้เลยนั่นเองนะครับผม
I was left to my own devices. Many days fell away with nothing to show. And the walls kept tumbling down in the city that we love.
ก็อยากจะฝากถึงนักเรียนทุกคนนะครับ ที่จะมาเรียนโปรแกรม Rhino นี้นะครับ ก็ควรต้องเน้นความขยันมากเลยนะครับ แล้วก็การทำการบ้านถูกต้องนะครับ เพราะว่าการทำการบ้านเนี่ยจะเป็นบททดสอบนะครับ ให้เราสามารถดึงศักยภาพโปรแกรมนี้นะครับ มาใช้ได้อย่างสมบูรณ์นั่นเองนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่จะมาเรียนและสนใจนะครับ ผมสวัสดีครับ